สวัสดีค่ะเชิญค่ะ คุณเบียร์
สวัสดีครับผม
คุณพี่น่าคุ้นมาก
เข้าทางผมเลย
เคยเจอกันอีกแล้วเหรอ
อยู่ลาดปลาเค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
เอาอีกแล้วรู้จักอีก
อ้าวทำไมรู้ล่ะ
ทำไมรู้อ่ะ
แล้ว
เขามี museum เสื้อวินเทจอยู่ที่ลาดปลาเค้าครับผม
เฮ้ย
คุณเคยไปซื้อเหรอ
ผมเคยไปขโมยฮะ
เฮ้ย
ไอ้อย่างนี้คุณเบียร์ค่ะ
แต่ระบบรักษาความปลอดภัยดีมาก
ครับ โดนจับเรียบร้อยประกันเสร็จ
ขออนุญาตถามวันนี้คุณเบียร์เอาอะไรมาคะ
เอ่อเสื้อยืดตัวนี้มีสิบตัวในโลกครับ
สิบตัวนี้
สิบตัวคือคือผลิตออกมาน้อยมากแล้วก็ผลิตแค่ครั้งเดียว
ใช่ครับ คืออย่างนี้ฮะคือเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของวงดนตรีชื่อ Butthole Surfers
อือหือ
ซึ่งเป็นอเมริกันร็อกช่วงปีประมาณ แปดสิบ ปลาย เก้าสิบซึ่งคนไทยอาจจะไม่ค่อยรู้จักวงนี้
ค่ะ
แต่ว่าวงนี้เนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเนวาน่าเคิร์ตโคเบนเคยใส่เสื้อลายนี้ครับ
คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเขาผลิตออกมาน้อยผลิตเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ซึ่งหนึ่งในนั้นคืออยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
ไปดูได้ไหมฮะไปดู
ดูสิ
เอา
ได้ไหมฮะ
ได้เลยครับดูใกล้ๆได้เลยครับ
มาดู ปกติปกติคนที่เก็บเสื้อยืดส่วนใหญ่เขาเขาดูจากอะไรกันบ้างคะ
อ่าจริงๆก็จะต้องดูจากตะเข็บครับ อันนี้จะเป็นตะเข็บเดี่ยว
อืม
ก็จะเห็นเลยว่ามาจากปีปลายปี แปดสิบ ดู
คอ
อ๋ออาการ
อ่า
แขน
เสื้อเขา
คอ
และ
จะเย็บแบบนั้น
แขน
และอย่างถ้าเป็นแบบปัจจุบันคือก็จะเป็นสองตะเข็บอะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตะเข็บคู่ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีตะเข็บที่เป็นตะเข็บข้าง
อ๋อนี่ไร้ตะเข็บนะฮะ
จะเห็นว่า อ่านี่ไม่มีตะเข็บจะเห็นว่าทอ
อ๋อไม่มี
เป็นตัว
ตัวเดียว
ตะเข็บ
กลมเลย
เลยใช่ครับผม
ซึ่งราคานี้ก็คือเป็นราคาที่เคยถูกประมูลสูงที่สุด
ใช่ครับ
แอบดมได้ไหมอะคะ
อ่ะได้ได้ครับ ลองดูครับ ลองดูครับ
คุณรถเมย์เชื่อผม
แต่ผมยังไม่ได้ซักเลยนะครับ
เอ้
ตั้งแต่ปี แปดสิบเลย
ย
แต่กลิ่นมันแบบ
คุณเชื่อผม
กลิ่นเหมือนแบบเพิ่งซักอะหอม
นี่คุณสองคนดมเนี่ยมูลค่าจะขึ้นไปอีกนะ
อ้าว
จริงๆรถเมย์ดมพิงกี้ดมเนี่ย
ที่ร้านนี้แพงสุดไหมฮะตัวนี้
เออจริงๆผมทำ museum เสื้อยืดนะครับ อันนี้ก็อยู่เออมีเสื้อยืดที่เป็นแบบติดอันดับโลกที่แพงติดอันดับโลกเนี่ยหลายตัว
อ่า
แต่ตัวนี้คือ
ตัว
เขามีหลายตัว
อยู่กลุ่มนั้นอยู่กลุ่มนั้นครับอยู่
อยู่กลุ่มนั้นอยู่กลุ่มนั้น
อยู่กลุ่มในกลุ่ม
กลุ่มนั้น
อ่า
นั้นนะ
top five ไหมคะ top five
เออ top five ไหมฮะ
เออท็อปโอ้โห
top five ครับ
มนุษย์เราคิดยังไงกับการที่จ่ายเงินไปกับเสื้อทีเชิ้ตแพงๆขนาดนี้
เออ
ผมว่าเราซื้อ story นะครับ
เออ
เรื่องราวของมันอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน
เราซื้อ story ใช่ เพราะอย่างตัวเนี้ยก็คือว่าอย่างเอ่อดนตรีที่เป็น alternative เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเคิร์ตโคเบนเนี่ยเป็นแบบเป็น top ใช่ไหมครับ แต่เขาใส่เสื้อลายนี้
อ่าอ้าวในประเทศไทยตกลงมีน่าจะมีแค่ตัวเดียว
น่าจะมีสองตัวครับ
น่าจะมีสองตัวเท่านั้น
แล้วที่มิวเซียมคุณคุณขายเสื้อด้วยไหมครับ
ก็จริงๆ ตอนแรกไม่ขาย แต่มาช่วงหลังๆมาก็เหมือนแบบมีคนมาขอซื้อเยอะ
อ่าฮะ ก็ถึงช่วงนั้นผมไปไม่ยอมขายผม
อ๋อเคยไปถามด้วยเหรอพี่ตา
ผมเคยไปถาม
จะไปซื้อ
คุณอยากได้แบบไหนคุณอยากได้ตัวไหน
ตอนนั้นจะซื้อห้าแสนตัวนั้น
โอ้โห
ของเนวาน่า
งั้นติดต่อไปใหม่นะครับติดต่อไปใหม่ติดต่อไปใหม่
เนวาน่าครับผม
เอาติดต่อไปใหม่นะถ้าเกิดคุณสนใจ
เฮ้ย
ห้าแสนเลยเหรอ
นะพี่ตานะ
ห้าแสน
เนวด้าห้าแสนเลยเหรอ
ครับต่อเขาห้าพันไม่ขาย
สมควรแล้วล่ะ
แหม
เอ้าวันนี้ขอบคุณคุณเบียร์ด้วยนะคะ
นี่
ครับขอบคุณ
ที่นำเสื้อมาให้เราดูขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณครั
ขอบคุณนะฮะ
ะ
บ